จ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยายหัดสิพาไปรอชมเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะว่าเช้ามื้อนี้มันซื้อขายกันแบบใดราคามันเป็นแบบใดราคามันถูกบ่หรือว่าว่าราคามันแพงขึ้นแหน่จักหน่อยเดี๋ยวยายหัดพาไปรอชม แล้วก็สอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าแล้วก็ไปกันเลยจ้า น้องงามเด้พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องของหอยทุย เปิดไว้ในราคาหมื่นหมื่นสองพันว่าสัตว์พี่น้องนี่ เปิดไว้ ราคาหมื่นสองพัน ต่อรองได้บ่นี่เพิ่น ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ งามงามเด้ ตะเลี้ยงอยู่พี่น้อง อืมคักอยู่พี่น้องความสูงก็สิอยู่ประมาณ ร้อยเศร้าเจ็ดนี่ล่ะพี่น้องสิอยู่วางนี่ล่ะ ร้อยเศร้าเจ็ดความสูงเพิ่นพี่น้องเป็นงัวแม่นางเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไว้หมื่นสองพันราคาต่อรองได้พี่น้อง จื่อเบอร์โทรเราได้บ่ เบอร์โทรเจ้าของได้บ่นี่ ฮะ เบอร์โทรเจ้าแหม เออเอาเอาเบอร์โทรเจ้าก็ได้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่สองหนึ่ง
ศูนย์สี่สองหนึ่งสนใจโทรหาหอยเจ้าชื่อหยัง
ค่อยบอก
เออ
คิง
คิง สนใจโทรหาหอยคิงก็ได้เด้อพี่น้อง นี่งามๆพี่น้องเป็นตะเลียงอยู่ สนใจโทรหาหอยคิงเลยพี่น้องเด้อ งามงาม งามอยู่พี่น้องงามอยู่เป็นงัวเลี้ยงอยู่ตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้องเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพี่น้องเดี๋ยวยายหัดสิพารอสอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ชมบรรยากาศซื้อขายไปนำพี่น้อง ว่าเช้ามื้อนี้เพิ่นซื้อขายกันแบบใดว่าแล้วก็ย่างต่อพี่น้องย่างต่อ บรรยากาศต่อรองราคาไปนำพี่น้อง
ให้เขาปัญหาลูกว่าบ่ได้หยังจักบาทแล้ว มาขายงัวมาให้สอทอศาสตร์จริง
เท่าใดกว่าราคาเพิ่น
ๆฉันเลยยายช่วยไปเดี๋ยวนี้ พ่อมันยังเดียว ที่ว่าเบิดอยู่ว่าราคา
เขาว่าเขาย่างเคียงเดียวเมียบ้านกุมขามน่ะกับปั๊มไม่เขาอีก
เบิ่งเดี๋ยวยายหัดพาถามเบิ่งราคา
ได้หลายเออยังได้หลายเขียง
ของนี่ตัด
บ่มีผู้ขายให้ บางเรื่องผู้ขายหลายพวดบางเรื่องนั่น
หันว่าเอ้ยจะบุกไอ้เสียงเดียวเลย เอออันนั้นพอดีละเสียงเดียวราคาซ้ำนี่
ยังก็เขียงเมียใหญ่พอ
เออ
จังไดก็จะถิ่มเด้อเมียโกงเมียเข้านี่ดีแห้ง
อย่าอย่าเสีย แบบพอเป็นตัวอย่างเนี่ย
เสียงนายหอยพี่น้องบรรยากาศ
พวกคุย เดี๋ยวเบิ่งไฟเอาว่าไม่เหี่ยวกับบ่
สวัสดีจ้ะยายแพงยายแพงได้มาหลายบ่มื้อนี้
ได้มาสามตัว
เจ้าอาชีพเลยเนี่ยเราคุยเรียงกัน
เปียก
ฮะ
อาชีพแล้วก็ไปเปิดประจะให้โลกโซเชียลเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งเหี่ยวกับบ่บีดมาส่งเนี่ย
ก็เด่นว่าหัวไปแต่ละ
เนี่ย
นี่บ่ นี่บ่ยายแพงตัวนี้บ่
เออตัวนี้แหละ
เปิดเท่าใด
อันมาทาง
เจ็ด
แล้วพ่อนี่
พี่
พันเจ็ดพัน
ยายกลับกล้องมาทางพี่
เจ็ดพัน
เจ็ดพันซื่อๆนี่ล่ะ
เจ็ดพันซื้อๆพี่น้อง ราคาอันบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง
พอได้จักหน่อย
ว่ามันสิแน่บ่ได้แท้
เจ็ดพันบ่ฮอดหมื่น
กล้องได้ว่าป้องขาด
นี่พี่น้อง
เออได้ชื่อ
ราคาบ่ฮอดหมื่นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อเปิดไว้เจ็ดพันว่าซั่นว่า
ได้บ้ากันมาจากวัง
เนี่ย
ลงเนี่ยผู้สาวที่ดูหา
ค่ะพอฟังอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ซุ่มหน่อยทั้งคุณกับแม่นแม่นบ่พ่อ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ต่ำมันก็เหงาเห็นต่ำเหมือน
คู่นี่บ่
คู่นี่ขายแล้ว
คู่นี่ขายแล้วป้าคู่นี่ขายแล้วเหลือตัวเดียวนี่พี่น้อง เปิดไว้เจ็ดพันต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อได้จักหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้ก็เสีย
ต่อรองได้นิดหน่อย
เสียหัวจะเศร้า
ผู้ใดสนใจจังโทรหาพ่อใหญ่แผงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
เนี่ยสองเจ็ดสี่แปด
สองเจ็ดสี่แปดสนใจโทรหา ยายแผงเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหานายหอยได้เลยจ้าผู้หนึงกะย่านกล่องมึงดูหลีกเงือกหน้าออกกะเงือกเด้ เอาหน้าเข้ามาโลเขาจังสิได้หูจักเข้าเนาะ เฮ้ย
ขายสองร้อยเอ็ดสองร้อยหนึ่ง
ไหนยักบาท อาหารอ่ะ เอ๊ะเนี่ยวันสองร้อยเลยเหรอ
บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง
มีใบเบี้ยงเหรอ
โอ้นั่งหุ่นกับคุณอยู่พี่น้อง หลายอยู่ได้วันอังคารเสาร์วันอังคารนี่ก็หลายอยู่ ลอตเตอรี่นะจ้าลอตเตอรี่ <laughs> หกตัวร้อยแม่นวะ
หกตัวร้อยจ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ยายแพงหกตัวร้อย
หกตัวร้อยจ้าหกตัวร้อย
หกตัวร้อย
ใช่เนี่ย
เจ้าหกเจ็ด
ตัวร้อยหกตัวร้อย ในหอยเพิ่นดูดูได้พี่น้องเอ้ยเอาฮอดลอตเตอรี่มาขายบัดนี้
โอ้ย
แต่ก่อนจูงแต่งวดแต่ควายบัดนี้ จูงขายลอตเตอรี่บัดนี้
จูงคือเก่า
จูงคือเก่าแม่นบ่
บ่ให้ได้ฝัน
อันนี้เส้นใดอยู่นี่
เส้นได้
นัดใดจังสิใจ
เบย
บ่ได้เซ็นสัญญากัน
คันบ่ถือว่าจ่ายบ่จานจะมาว่าเป็นตะลิตัวลอตเตอรี่เด้อนะบัดนี้นะ
เด็ดแต่ได้
เอาซื้อซื้อซื้อมันหมานมันหมาน
เอาชื่ออะไรเนี่ยเนี่ย
หกตัวร้อย
สองหกนี่แม่
เสียซี่ใบเด้อ
บรรยากาศพี่น้อง
มับอยู่กับมันได้หอยโอ้บอกแต่สิ้น
ว่าขาทิ้น
เออว่าขาสิ้น โอ้ย เอ๊ะมันปวดของไม่ใช่เสียงว่าทำตู้แผงโอ้ยจอยไป ไม่รู้ว่าจอย
เดี๋ยว ตอนซื้อได้นั่นนี่ก็ว่ามันล่ำหมก
เท่าใดล่ะนี่เท่าใดล่ะ
พันหาหกพันหา
หกพันห้าราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้องราคาขายได้ว่าซั่นบ่ให้ต่อตัวซั่นนี่ โอ้ยบ่ให้ต่อว่าซั่นพี่น้องหกพันห้าราคาขาย หกพันห้าราคาบ่ฮอดหมื่นอ้วนอยู่พี่น้องอ้วนอยู่
ก็จะขายของไม่ใช่เพียง
นี่พี่น้อง อ้วนๆเลย เหลือจักตัว เหลือตัวเดียวนี่บ่
นี่นะ
นี่พี่น้อง
เดือนผมใจง่ายๆ
ตัวนี้ก็ หกพันห้าตัวนี้ก็หกพันห้าพี่น้อง
โอ้ยจะขอสิขายหายเซนนักเกียงเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งราคาพอฟังอยู่เด้ แต่เพิ่นว่าห้องมองขายได้นี่พี่น้องบ่เป็นห้องมองต่อเอามองขายโลว่าซั่นว่า
ช่วงหน้าปั๊มบางจาก
ส่งหน้าปั๊มบางจากท่าน
ส่งให้พ่อมาสิ
บางจากบางจากทุกปั๊มบ่ อาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
หกศูนย์สามเก้า
หกศูนย์สามเก้าหอยหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เล่ เล่
หอยเล่
ร่อน
หอยเล่เด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยเล่ได้เลยจ้านี่
ยินมาแม่
หกพันหา
เล่ร่อนน้ำแน่
เอาหล่อนน้ำบ่ <laughs> หอยเล่หล่อนมาสันเพิ่นว่าพี่น้องนี่ อ้าวสนใจโทรหาในหอยโหลดเด้อพี่น้องเด้อราคาบ่หอดหมื่น
ซื้อลอตเตอรี่น้ำกันก็
ใหญ่ๆอ้วนๆนี่พี่น้อง เวียดเอาแล้วพี่น้อง งัวเนื้อได้พี่น้องมันอ้วนมันใหญ่ งามงาม นี่ค่ะผ้าลอยยางชมบรรยากาศพี่น้อง แต่บ่เห็นเจ้าของเลยเห็นเจ้าของก็สิถามฟังอยู่พี่น้อง อืม
ขายขายโอ๊ต
ก็ได้ซื้อได้ขายกันดีได้พี่น้อง
หลงเจ้าดิเพราะตัวนั้นมันเกินหมื่นอยู่เว่าอยู่เลยนี่มันขายได้เกินหมื่นอยู่มันที่นี่
ไป
ผมหมายผมก็เลยงงน้ำเจ้าไปมาขนาดเจ้าไผลงไผได้โอ้ ลุกเนาะอันนี้ ลงหลอกขายนะ โอ้ย
อื้อหือ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดิ้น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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งพี่น้องป้าตัวนั้นสมางามแท้บัดนี้
ไล่ไปไล่มาเลยหลง
เขาก็ เขาก็เอาตอนลงนี่แหละเขาได้ตอนลงนี่แหละ
ลงคนหัวเจ้ารถต่อละผมต่อไปต่อ
<laughs> เอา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 
ติดจุด
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นนั่นเดี๋ยวโอ้ยมันละขึ้นง่ายแท้ <laughs> พี่น้อง ป้าลายสวย
ญาติเมียแกะ
แค่ญาติ
ลองชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ยยังหาพาชมบรรยากาศไปนำสอบถามราคาไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
บ่รู้เรื่องเลยเจ้า
ไหนวะ
นี่แต่ตัวอ้วน
โอ้เพียงเจ้าไหม แกดิ้น
โอ้โหมันบ่ดินบ่ได้การนี่
<laughs> แต่ตัวอ้วนซะโลลีตัวนั้นก็สมาอ้วนแท้
หายไปแล้วมื้อนี้
เหลือสองตัวนี่
เหลือสี่
เอาเล่เล่เล่สามตัวร้อย
โอ้ยสามตัวร้อยพะนะ
ไอ้แม่นกันน่ะ
สามตัวร้อยอีหลีอยู่บ่ <laughs> สามตัวร้อยแล้วว่ะ <coughs>
ไปเลยเนี่ยรถเพิ่นนี่ ไปคู่กัน ไปเนี่ย
ไปน้ำแม่เธอพุ่น ขึ้นแล้วแม่ขึ้นแล้วแม่ ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
นี่ไม่
ขึ้น
ไม่เพิ่นนี่นี่นี่
เออนี่เด้ไม้ใกล้ๆนี่
เฮ้ย
ไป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 ตัวน้อยๆนี่ก็ได้
นี่นี่นี่
เอ้ยมันขึ้นง่ายอยู่
ไม่เพิ่นหรือว่าเตี้ยไม่เจ้าบ่ นี่ตะปูได้ความเพราะมันขึ้นแล้ว
ใส่ละซุ่มได้ละสามตัวร้อยมัน <laughs> มึงดูจ้ะยินบ่
ดีเนี่ยแค่
ยินบ่ตะน้อย
ดึงไหน
แล้วว่าเหลือแต่สามตัวร้อยบาทนี่ว่าซั่น
ตัวร้อย
แม่น
นี่ก็แม่นบ่
ฮะ
ตาดำ
บรรยากาศต่อรองราคาดูพี่น้อง
ผมจะไม่คุ้ม เท่าไหร่ ของขายเท่าไหร่
มันต่อรองราคากันพี่น้อง เอามันยังเอาลูกมายังอีกบาทนี่ โอ้เอาลูกมัน โอ้คนเอาลูกเอาแต่ลูกมันขึ้นพี่น้อง ยังแม่บาท อ๋อ เท่าใดล่ะนี่ ฮะ ซื้อสองพัน ซื้อละได้พี่น้องสองพันมันซื้อมาสองพันหนึ่งรถนี่ อืมสิ สิขายต่อบ่คะนี่ คันได้กำไรแม่นบ่ ขาย ขายเท่าใดกันมันขายนี่
มีกำไรห้าร้อยก็ขาย
มีกำไรหาร้อยก็ขายว่าซั่นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นซื้อมาแล้วนั่นสองพัน คันได้กำไรหาร้อยเพิ่นก็ขายนี่พี่น้องตัวแม่ย่างดีได้นี่ ตัวแม่ย่างดีมีเบอร์ติดต่อบ่จ้า
นี่คือครับ
ขอแน่จ้า
ตัวยังสี่ก็ได้กำไรซ้ำตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นพุ่นเด้อนี่เด้อตัวน้อยๆ
เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งโลด
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
เก้าศูนย์แปดเก้า
เก้าศูนย์แปดเก้าสนใจโทรหาหอย
สุพีครับ
หอยสุพี่เด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาในหอยได้เลยจ้า เพิ่นว่าถ้ามีกำไรเพิ่นขายเพิ่นว่า สวัสดีค่ะ เอาพ่อลงทางไหน บ่ทางเทิงพุ่นเพิ่นบ่ <laughs> โอ้ย่างขึ้นไปบ่ทันฮอดจ้า จ้าจ้า มื้อนี้เพิ่นซื้อขายกันดีอยู่เด้อพี่น้องอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
เจ้าอย่าไว้สิได้บรรลุไปเจ้าไปเราได้
พวกแน่ เพิ่นมาซื้อเด้นี่พี่น้องได้เต็มรถพอบ่แล้วนี่
ใส่ถุงเสื้อไว้
ไปรถเขาก็สินำมาให้ข่อยยากตัว
ยากประจำ
ไปไปแล้วก็ลูกไปเลยเลยล่ะ
ไปส่งว่าน้องไข่
พี่น้อง
หน่อยเอาหา
แต่เวียดเอาแล้ว
ขายหาร้อย
บ้านมือนี่เวียดซื้องวดหลาย
ไผไผก็เอาตัวนี้
บ่มันจะมีจูหนึ่ง
เฮ้ยบักนี่
โอ้ตาเฮ้ย
เฮ้ยบ่
บักไอ้นี่บักนี่น้อยนะ
บักยี่บักน้อยๆน่ะ
นี่บ่
บ่แม่นเฮ้ยข่อยรู้จักอยู่ผู้ว่าซื้อ
เฮ้ยนะมันกลับบ้านแล้ว
เออ
ได้นี่บักนี่น้อย
เออ
แล้วเมียบ่ให้มา
เออมันบ่อยมากเลยมันหลาย
เออยายหาสิพายางขึ้นไปเบิ่งเทิงๆมันนี่พี่น้อง บางหันยายหัดอยู่ทางเขาวันนี้เฮายางรอขึ้นไปเบิ่งเทิงๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ หลายอยู่เด้อพี่น้องหลายอยู่ นี่เมืองส่งสิ
หาแม่
ฮะ สี่ตัวนี่ สองหมื่นห้าสี่ตัวได้พี่น้องสองหมื่นห้าแม่ลูกเบิดแม่นบ่นี่
แม่นครับ
แม่ลูก สองโคมพี่น้อง โคมนี่ลูกตัวผู้
แม่น
ตัวนั้นเด้
ลูกตัวแม่ครับ
โคมนี่ลูกตัวแม่พี่น้องสองมาแยกอยู่บ่คะนี่
แยกก็ได้ครับ
แยกแยกโคมลูกตัวผู้นี่เท่าไหร่เนาะจ้ะ
คมละสิบสองห้าร้อย
โคมละสิบสองห้าร้อยเลยแม่นบ่ พี่น้อง โคมโคมละหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะ ตัวนี้ลูกตัวแม่โคมนี่ลูกตัวผู้พี่น้องราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่จ้ะ
ตัวอะไรเล็กน้อย
ราคานี่ต่อรองได้เล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ต่อรองได้เล็กน้อยว่าซั่นนายหอยเพิ่นว่า แม่ลูก หญ้าบ่อึดยามนี่พอเอาไปอันนั้นไว้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ราคามันถูกไหม ว่ามันถูกอยู่ได้นี่เพราะว่ามัน โคมละหมื่นหมื่นกว่านึงเนาะ
ครับ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
สี่สี่แปดสี่
สี่สี่แปดสี่พี่น้องสนใจโทรหาห้อย
ต้าน้องหานครับ
ห้อยตาน้องหานเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาห้อยตาน้องหานได้เลยจ้านี่ แม่ลูกพี่น้องส่งฟรีบ่
อันนี้บ่ได้เว้าราคาส่งไหมแม่
โอ้เพิ่นบ่ได้เว้าราคาส่งถ้าแม่นให้ส่งนี่จังคุยกันเนาะ
แม่นครับ
คันได้คันให้ส่งนี่คุยกันเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรติดต่อนายห้อยได้เลยจ้า พี่น้อง
บ่มันได้หน่อยพอด
งัวผูก
ว่าสิไปอัดกัน
พอพันพี่น้องพอพัน
พอพันก็จะเอาไป
พอพันจะของงัวก็ซื้อพันมาคือกันละพี่น้อง
อ่า
พอพัน ปาด
ไม่มันสิบ่ได้อยู่บ่ จับใส่เลยแหละ
เออ
เอาขวานอ้วนยังก็อ้วน
อืม
เพราะยังปล่อยเอามาหมู่บ้าน
บักใหญ่ได้พี่น้อง
มาซื้อมาสามเอ็ด
ของหอยพัน
อ่ะเนี่ยสุกอะไรให้
โอ้ขายคนหรอ
บัว เดี๋ยวมีอาดก่อน
ยังจอย
บ่ท่านบ่ท่านเปิดราคาบ่นี่
ถ้าเปิดย่อหกพัน
เปิด เปิด เท่าไหร่ทั้งหมด
สามสิบหก
สามสิบหก
แต่ว่า
สามหมื่นหกพันพี่น้องนี่ สามหมื่นหกพันสูงได้พี่น้อง
เพราะว่าเจ้าไปทิ้งไว้ก้อนนั่นนะ
สูงใหญ่
ก็ดีเป็นดึกกันก็ปล่อยที่เฮียนนี่แหละ
คันได้ราคาเราก็ขายกันบ่ได้ราคาเราก็สิเอาเมื่อไว้เฮียนว่าซั่นพี่น้อง
ว่า
สามหมื่นหกนี่ต่อรองได้บ่นี่
ก็ได้เยอะครับได้เยอะ
สามหมื่นหกนี่ต่อรองราคาได้อีกเด้อพี่น้องเด้อของหอยพันพี่น้องนี่
รับสมรับของที่เก่าล่ะเจ๊เอ้ย
รับ รับสมพร้อมรับทับรับปานนั้นพี่น้องนี่
พอพันหลายอยู่นี่เฮียนน่ะซีโตไปเรียกเลย พอพันน่ะนี่
พอพัน
ครับ
พอพันอยู่เฮือนก็มีว่าซั่นพี่น้อง
เก่าล่ะ ปักท้องแดงกันยังคือเก่าล่ะ
โอ้ทองแดงก็ยังแม่นบ่
ครับยัง
อ้าว
เพราะว่าวิก็เดี๋ยวเขามาไม่เอามาขายซื้อขายเขาล่ะครับว่า
ทับมันแล้วเท่าใดคะนี่
ผมรับมาพันสองกันรุ่นใหญ่
โอ
กันรุ่นน้อ้ยกันต่อละพัน
โอ้คันรุ่นใหญ่ๆจังสี่พันสอง
เรียกเอา ครับ
คันรุ่นน้อยน่ะพัน
เอามารอบบ้าน ครับรุ่นน้อยอันรุดมากกับต่อละพัน
โอ้
เอาไปได้ทุกเวลากันขึ้นกันเว้น
กลางคืนกลางเว้นได้เบิดว่าซั่น
บ่เรียก
หอยพันว่าบ่เลือกโทรมาย่ามใดไปย่ามนั่นแล้วว่า <laughs> ได้เบิดแม่นบ่
แห้งดังงัวดังกล้วยได้เบิดเกี่ยวกับงัวกับกล้วย
อืม
รับทุกอย่าง
เรื่องเฮ็ดเกี่ยวกับงัวกับควายนี่รับทุกอย่างเอาขอเบอร์ติดต่อจ้า
ครับ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
ห้าสามห้าหนึ่ง
ห้าสามห้าหนึ่งสนใจโทรหาหอยพันได้เลยเด้อจ้า
จ้าครับครับ
จ้า
เอา
ครับ แต่ว่าม้วนเสื้อ
เอา
เสื้อกองก้นมันเบิ้งเนี่ย
<laughs> เอาคือขาไข่หอยนี่จะไปได้มาแต่ทางใดล่ะบาทนี้
เอามาแต่น้ำมูนี่แหละครับ
ฮะ ป้า
ที่เวียดห้าร้อยได้บ่
ที่เป็นห้าร้อยจะได้เพื่อนให้สิบสองห้าร้อยแล้ว
ไหนเลย
พูดทางอยู่พุ่น
เจ้า
ที่เวียดห้าร้อย
เจ้าเปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
เศร้าหาครับเศร้าหา
เศร้าห้าสองหมื่นห้าพันชี้ได้บ่ล่ะนี่
ที่บ่ได้
สองหมื่นห้า
ครับผม
ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ว่าสันหอยนี่เป็นว่าต่อรอง
ส่งเด้อส่งอยู่เด้อ ส่งฟรีร้อยเมตร
ส่งฟรีร้อยเมตรว่าสันพี่น้อง
ราคาได้ใจก็ส่งเบิดส่งใส่ก็ได้
มึงดูแหละ ป้าค่ะค่ะ เม็ดหนึงมาขึ้นนี่
กับผู้ซ่าก็ไป จะว่าอะไรครับเบียน
คือคักแท้
เมตร หกเส้นเจ็ดเส้นครับ วัดเบิ่งมันเมตรห้านะ
เออ เม็ดหกเส้นเจ็ดเส้นนี่แหละพี่น้อง ป้าคือคักแท้
สองปีครับสองปี
งวดนี้ได้สองปีแล้ว งวดสองปีได้พี่น้อง บ่อ่ะบัดนี้เพิ่นขึ้นหน่อยถึง
ยักแล้วครับเพิ่นออกมาจังสี่จะได้
เออ ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่
ต่อได้ครับ
ราคานี่ต่อรอง
สิบสี่ห้าร้อยที
ใช่
ตัวนี้สิขายยี่สิบสองห้าร้อย
นี่พี่น้องโอ้คักอยู่ดิ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด สนใจโทรหาหอยเน็ตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่พี่น้อง
เราห้องสิบห้าร้อย
เปิดไว้
สิบห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อยสิบห้าห้าร้อยนี่ หนึ่งหมื่น
แยกลูกไปแล้วหมื่น
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่พี่น้อง ของพ่อใหญ่พ่วน
งัวเรียกลูก ความมันถือ
งัวแยกลูกว่าสั่นพี่น้อง เพิ่นแยกลูกออกไปแล้ว นี่หน้าตาดีพี่น้อง เอองามงามพี่น้อง
บ่เห็นบ่เฮาคุณนั่น
เป็นสั่นมันมีงัวงามงัวกลางพอ
อืม
กลางก็ซื้อเพิ่นเถาะ
ตัว งามนี่งัวงามอยากอึดแน่เลยเด้
มันเหลือบ่มีของมาขาย
มันอึดเพิ่นบ่ได้เขาเจ้าบ่เอาออกมาขายนะพี่น้อง
มันถือแห้ง
มันถือคัก ซ้ำนี่ก็โออยู่นี่
ขายแยกเลือดหมูกันไปล่ะ
เพิ่นเอาลูกเขาแยกลูกออกไปแล้วลูกมันตัวผู้เด้เนาะ ลูกมันตัวผู้พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองได้ต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อของพ่อใหญ่พ่วนโอ้ยหนามันงามๆเด้ หนามันคมดีนะ ว่ามันเสริมดังมากคือว่า <laughs> ว่ามันเสริมดังมากว่าซั่น เบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อพี่น้องเด้อ
ดีเจอพี่เนาะ
เออคันมันอ้วนขึ้นก็คักอยู่หั่นแล้วนี่ คักคักอยู่พี่น้อง อ่ายายพวนขอเบอร์ติดต่อบัน
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดสนใจโทรหายายพวนเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรติดต่อพญายพวนได้เลยจ้าต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องส่งฟรีจักโลพ่อ
โอ้ยสี่สิบห้าสิบโลก็ส่งก็จะรถห้าสิบโลนะ
ส่งฟรีได้ห้าสิบโลเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาพญายพวนได้เลยจ้า
ก็ส่งคนตัว
ตัว <laughs> โอเคค่ะพ่อรัด
ครับสวัสดีครับ
พ่อรัดได้หยังแน่เนาะมามื้อนี้
ไม่มาหลายอยู่ครับเสีย
มาพี่น้องแม่ลูกแม่ลูกพี่น้อง
แม่ลูกงามครับ
แม่ลูกงามๆนี่เปิดเท่าใดล่ะพ่อนี่
เปิดเก้าหาครับ
เปิดไว้สองหมื่นห้า แม่ลูกลูกตัวแม่ได้เนาะพ่อเนาะ แม่ลูกลูกตัวแม่เปิดไว้สองหมื่นห้าพันพี่น้อง งามๆเลยพี่น้อง โคมนั่น
พวกมีสองหมื่นเจ็ดครับ
โคมนี่สองหมื่นเจ็ดพันพี่น้อง ลูกก็งามเลยพี่น้องลูกคนงามงาม
เนี่ย
ตัวแม่คือเก่าพี่น้องลูกตัวแม่คือกัน
ไปตอดเขาไปตอดเขาไปไปไล่ลุงขึ้นก็ปูดมันยางเยอะบ่
งามงาม อ่า
ย่างงามๆเลย
สวยๆเลยพี่น้อง
แม่นั่งกับแม่นเบิด
แม่นางน่ะก็แม่นบ่แม่นางนั่นเท่าไรพ่อ
แม่ละหมื่นสามครับ
เมื่อเท่าไรก็พ่อ หมื่นสาม นี่พี่น้อง
มาพี่มาพี่
<laughs> นี่เปิดไว้หมื่นสามนี่พี่น้องหมื่นสามนี่ก็หมื่นสาม ราคาหมื่นสามเด้อนี่พี่น้อง
กับหมื่นสาม
นี่ก็หมื่นสามว่าสั่น นี่ความสูงเพิ่นได้อยู่ตัวละ
โอ้ร้อยสาม
ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ความสูงเพิ่นนี่ก็แมน นี่ก็แมนซุ่มนั่นตัวเท่าไรก็พ่อ
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น เอานี่ตัวละหมื่นว่าสั่นพี่น้องไล่ละหมื่น
ตัวนี้
ปุ่นตัวนั้นก็แม่นแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
นั่นตัวนั้นก็หมื่นนี่ก็หมื่นพี่น้อง
กับเครื่องรถกับตัวละห้าพัน
เทิงรถนั่นห้าพันว่าสั่นตัวละห้าพันอู้เทิงรถเดี๋ยวจังย้ายหาจังสิพายางไปเบิ่งนี่ตัวละหมื่นอันนี้เด้พ่อ
คือกันครับ
คือกัน หนึ่งสองสามนี่เนาะหมื่นแม่นบ่พ่อ ป้าคักอยู่เด้พี่น้อง ของพ่อใหญ่รัด ตัวนี้แม่นบ่พ่อแม่นบ่
ครับตัวนี้หกพัน
ตัวนี้หกพันราคาบ่หอดหมื่นพี่น้องอยู่ในรถนั่นห้าพัน อันในรถนี่ห้าพันว่าสั่นพี่น้อง ของพ่อรัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นเปิดไว้นี่พี่น้องตัวละห้าพัน ตัวผู้พี่น้องง้อผู้ เปิดไว้ห้าพันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เดี๋ยวจะหาสิขอเบอร์ติดต่อให้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หมื่นหนึ่งว่าสั่น เปิดไว้โอ้ราคาพอฟังเด้อพี่น้องราคาพอฟัง เดี๋ยวจะหาขอเบอร์ติดต่อพี่น้อง นี่แม่ลูก
วันนี้เล่าแม่ออย
<laughs> อ่ะพ่อรัดหนูขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
เบอร์โทรศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้า
แปดสองเจ็ดห้าสนใจโทรหาพ่อรัดเด้อ
โทรได้เลย
พี่น้องเด้อ
นี่ยังเรียนจีนี่
ชาไทยไงค่ะค่ะมีแต่ตัวงามๆพี่น้องราคาต่อรองไหนได้เนาะพ่อเนาะ
ก็ได้เบิดมือ
ต่อได้เบิดมือว่าสันพ่อเพิ่นว่าพี่น้องกันบ่อยากดำหน้า <laughs> เอ้าสนใจโทรหาพ่อรัดเด้อพี่น้องเด้อ